<laughs> เปิดภาพมาก็เจอหน้าผู้บ่าว ผู้บ่าวน้อยมาเล่นนำมื้อนี้ป้าลุงจำได้อยู่บ่ผู้นี้คือผู้ใด บ่เห็นแต่โดนแล้วตั้งแต่บ่ดาวไปเอาเงินเงินไปให้เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ <laughs> เว้าให้ป้าลุงฟังดูหัวหัวคือนอ
เอ๊ะ
อืม
ใจแต่ตอน
ฮะ
ตอนตอน
ต่อตอดหัว
เออนี่
ต่อตอดหน้าผาก โอ้ยป้าลุงเอ้ย ใช้เบิ่งดู สูงใหญ่ส่ำใดแหละ นางเอกบ่อยู่มื้อนี้นางเอกไป นางเอกไปเผาแม่
เอามาตั้งชี้แหละ
อืม บักใหญ่หนึ่งเนาะพูน พังสิบอกนี่คำพอง นางเนยน่ะสิไปเขาโรงเรียนน่ะคำพองน่ะเป็นหัวหน้าเด้อ บ่แม่นหัวหน้าไปชวนหมู่ตีได้ ปกป้องน้องเนยเด้อ ได้อยู่บ่ เอาน้องเนยไปโรงเรียนนำคำพองผู้ไปเรียนก่อนนะ ให้ปกป้องน้องเนยเด้ออย่าอย่าให้หมู่มาตีเด้อ ได้ยินดิ
ที่เขาเตี๋ยแก่งที่สุดเอารถถีบมาทนหนูนะ
<laughs> นั่นนักเลงพี่น้องเอ้ย เลือกถึงแล้วไอ้ น้องเนยจะไปอยู่อันเพราะว่าน้องเนยกับสนิทกับคำพอง คำพองกับต้องเอาน้องเนยไปนำไปโรงเรียนนำกันไปเป็นหมู่กัน โอเคบ่ อย่าตีน้องเนยเด้อไปนำกันนะหากเล็กน้อยนะอยู่นำกันบ่มีผู้ใหญ่นะสิบ่ตีกัน แต่ถ้ามีผู้ใหญ่นะตีกัน
มีไหน มีไหน น่ะนี่อยู่น้ำหมักเบิดนะเบิดมันบ่ดีตีไผ่
หืม อืม
เขาเขาตีมันมันเขามีไผ่มันตีมันไปมันตีโดด
นี่ฝากฟังไว้นำมันคำพองเด้อ อันน้องเนยไปโรงเรียนนำเด้อ
ฟูฟู
คำพองน่ะสิขึ้นปหนึ่งย่าน้องเนยยังอนุบาลอยู่เพราะว่าเขาปีแรกได้ปีที่สองจึงปหนึ่ง ผู้สาวว่าอยู่อนุบาลผู้บ่าวไปห้องปหนึ่งแหละ ปกป้องน้องเนยเด้อ โอเค เพิ่นสิไปหาน้องเนยนะพี่น้องเอ้ยน้องเนยกับเผาแม่อยู่เทียงผู้เอ้าไปแล้วผู้
ยืน
สิไปนำน้องเนยอยู่เทียงบ่ค่ะ
เขาใหายทำให้
เกิบมันเป็นอิหยังอะเกิบน่ะมันคือหัว
ขาดมันขาดวะ
มันขาเบิดแลนแล้วผู้ ไปนำมันน้องเนยแล้ว ไปเล่นเชี่ยวเลยเขาปล่อยโอกาสให้มา หากัน
เลยที่ป่าลุง
น้องลีกับน้องเนยก็ไปเอาเท่ามามื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยสงสัยอยาก
ตอนแต่ตอนนี้อยากจะมาลาบ อยากไปดู
สงสัยอย่างแห้งอะเตรียมให้แม่น้ำหลายๆอย่างได้บักแข้งมาอีก
เคี่ยงเออมาเคลียเออมาเคลียมาเดียว
อืม
พักแพ้วนะ
แม่น เตรียมทุกอย่างเลยเลือกบักหอยหอยหลีดล่าง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ล่างแล้วมีจังได อืมต้มบ่เฮิงดอกหอย
อันนั้นเด้ดีเลือกเข้ามากันใหญ่เลยกัน
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลาบสาหร่ายน้ำจืด
แล้วก็เราใส่ของ
อืมกำลังสิมาลาบกินตอนเที่ยง แล้วก็มีหมักถั่วมีเหยื่อมันเด้พี่น้องแล้วก็มีหมักแข้งนำผู้ ปลาดาวกำลังหั่น
ใส่ของแล้วก็ซัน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 เด้
เฮ็ดก็กินข้าวแล้วจังสิ มาซอยกันขูดไว้มันสิเหี่ยวเบิดละขูดแล้วกัน ต้มไว้ อะไรพี่น้องเอ้ย ใส่ปลามื้อนี้ บ่มีกบน้อยก็เลยใส่ปลาแต่ ชุดก่อนน่ะใส่กบน้อยใส่กบหน้า ชุดนี้เอาปลา ผักอิหยังในมือนะ
แก้ว
ผักแพรวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังกะตัดเตรียม จะเตรียมอันเครื่องวัตถุดิบ ในการลาบเทา
หายากกว่าแก้ว
อืมปลูกก็ตายเอามานำยาดำ ก็ตาย จักแลเรายังยังมีอยู่บ่จักของเราน่ะเนาะ
จากคนเกิด เล่าบุ้งฉัน
เราอะออกไปเบิ่งหมากพร้างให้ได้สู้เราอะสู้ผู้อยาก หากเห็นอัน เพื่อนนั่น โอ้ยส่งก็เปิดแอร์อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs> ส่งทำงาน ปุ๋ยก็ห้ากะวานเกือบครึ่งกระสอบแล้วบ่ ซื้อปุ๋ยกามงกุฎมาใหม่พี่น้อง มาหว่าน อือแถวไร่ใหญ่น่ะได้จักไร่แล้ว
ให้ลุมใส่แล้วแล้วยังได้แต่เดียว
อืมไร่กลางหมู่น่ะงามอยู่เขาก็ได้
งามในแต่ให้กลางเลย
อือ
ให้กลางมันบริ
อุ้ยเห็ดนี่ก็ยังบ่ทันได้ขูดพี่น้องเอ้ย หัวสิงไข่นำ ซอยเหยื่อ โอ้ปีกายนี่ก้าน้อยก้าอันนั้นน่ะดำบ่คัก พอแล้วบักเขือใส่แต่นี่บักแข้งเอาบักแข้งเขายังมีหลายอยู่ได้ในตู้นี่ยังมีอยู่ นี่นะบักเขือนี่ เอามาน้ำยาเซินน่ะเด้บักแข้งน่ะ หักพอแล้วบ่ เอาอีกกำลังล้างบักหอย ให้ไปงมนี่งมแบบเร่งด่วนบ่
เนี่ยงมแต่เฮิงเลยแล้วไปเบิ่งเขาเรียกแล้วก็ได้ ลายได้หอยก็ได้จับกาบจะห้านะ
อืม
ม้วนม้วนจะเป็นกระถังนะแม่
ไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะบ่ได้น้อย
มาถ่ายกูไม่ตี
น้อยๆเวลาต้มแล้วมันเบิด มันมีแต่หน่วยส่ำนี้นะเนี่ยมันบ่ทันใหญ่
ๆใหญ่ๆไปกิน
มันหลุดก็บุกได้ว่าเช้า
<laughs>
ขยะ
น้องเนยก็ไปงมบ่มื้อเช้าอะ บ่
ไปจักเราไปหมองใด
มีแต่ไปเอาเท่า
จักเราไปหมองใดดับหอยค่ะ เราหาให้เราทำ
อืม หลายๆคนก็อยากให้ไปอั่นเล่นนำยายแหน่คิดฮอดยายเด้ไปเยี่ยมไปยามยายให้เบิ่งแหน่เด้อ เพิ่นอยู่บ้านพู้นพี่น้องเอ้ยมีโอกาสจั่งสิเข้าไป บักกล้วยเลาบ่ทันสุกติบักกล้วยเลาสุกจั่งสิไปไปไปซื้อนำเลา <laughs> บักกล้วยอันนั้นเด้บักกล้วยหอมอะเด้
มาสื่อดอกเอา
ตัดรู้สึกว่าสองสามเดือนแล้วเฮิงอีหลีกล้วยนี่นะ
เราตัดเลยจะบอก
ยัง
บ่เฮาอั่นเฮาไปค้ำมันน่ะไว้ให้เลาอะเด้
น้อยน้อยจัง
มามาต้มบัดนี้
อะไรน้อยหรือบุเบ
เฮ็ดก็พอดีแกงคือพี่น้องว่าแหละ พอดีแกงหนึ่งนี่รวมกันกับของบ่าวดาว
แม่เอาลงเลยบ่แม่
หึเอาลงเลย อืมจักหน่อยจะเอาขึ้น รวมใส่กันกับหม้อแกงใหญ่หนึ่งแล้วไปมื้อหนึ่ง ใส่หัวสิงไคนำเด้สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องอันนี้ก็
ยังพันหนึ่งตัวเลยยังพันลง
บางคนก็บ่ใส่บางคนก็ใส่
เอ้ย แม่
หึ
ห้อยห้อยนั่นน่ะมันเขาไปในใส ปลา
บ่เป็นหยัง
หอยกินปลา
ได้มาก็ มาเลือกขี้เหงื่อออกแล้วก็ มาผักบัดนี้พี่น้องเอ้ย ล้างน้ำล้างน้ำอยู่ได้นี่เพื่อสิ สะอาด สาหร่ายน้ำจืดเข้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เขาจะปั่นอันตากแห้งเขาจะปั่นใหญ่พวกเขาจะปั่นน้ำบ่แห้ง
เฮ็ดละโงกกำลังออก ไข่ก็สองสามไข่
ออกมันออกมันไล่มันออกตรงตรงบอนบ่ออก ออกดอกน้อย
ดอกบ่ใหญ่คือทำอิฐเนาะ ทำอิฐดอกใหญ่ใหญ่
ปลาย
แม่ย่ากับน้องหลีดไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
ถึงมันมาเจ็บ
ไปขุดเอามันป๊าดโถ มันเหลี่ยมอะเด้ อุ้ยขาวงามอีหลีดาว ป๊าดมื้อหน้าสิชวนบ่าวดาวลงไปเอาอันเครือหนึ่งที่ เราเห็นไว้นะ เว้ย เครือใหญ่อยู่นี่แม่ หัวซำนี้น่ะพอดีกินเฮาว่ะ
พวกพวกพวก
ใหญ่แล้ว
พวกตัวหนึ่งมันก็ยังไงเลยเอาไปได้
พอมันยาวมันทุกชัก
แต่ว่าดินช่วงนี้ดินมันล่มเด้ต้องเอามากระจกไปขุดเอา สะออนมันเหลี่ยมเด้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ ได้เฮ็ดปวกอีกบ่นี่จักดอกอันนี้ลำเก่าเขาบ่ อื ม ขาวๆงามเห็ดหวานกินก็แซ่บ มื้อนี้เห็นหน้าแดดแน่พี่น้องเมื่อวานนี้ก็ยังครึ้มครึ้มมื้อนี้แดดแล้ว ให้เขาเขียวงามอุ้มทุ่ม หน้าเขาน้องแม่มดอกหน้าเจ้าของในต้นมะม่วงบัง <laughs> นี่ลงไปนี่ หน้าน้องแม่มก็ใกล้สีเขียว
จิ้มหอยแหน่เด้อ
นี่ใส่เนื้อปลาลงไปน้ำพี่น้องเลย
หาบ่หอยสิจะตายเขาห้อง
ใส่ปลานิ่นรอบนี่
เขาห้องเขาสิจะตาย
อันนี้บ่ใส่หรอบ่น้ำอุ่นๆนี่เทลงไปหลดบ่
แต่มันยังหอนเกิน
หอนเกินมันสิบ่เขียวอ่ะ
เป็นเละตุ้มเปะ
มันสิเป็นอัน ต้มเทา มันสิบ่แม่นลาบเทา ถามมันอุ่นจักหน่อย
ก่อนเนาะ
อืมพอแล้วอัน อ่ะ สะอาด
อาจจะอาจจะเกิน บ่ใหญ่
อืมหน่วยใหญ่
มันก็บ่ใหญ่
ไปแล้วเฮาไปครัวน่ะบ่ได้เห็นได้
หัวบ่เป็นบ่ค่อยมา
ทางนี้กำลังจิ้มหัวหอยลมก็แห้งแห้งปะลุงเอ้ย
บ่ได้ไปกล้วยจักเทื่อเนี่ยก็ไปกล้วยบางทีได้ตอนแรกน่ะ กล้วยไปกล้วยจักเทื่อ
มีแต่ไปควยอยู่ปะ พายเข้านี่เนาะ
น้ำบ่จักวิธีเฮากล้วยบ่จัก บ่บ่ได้
แต่ถ้าแม่นั้นเราควายเป็น ชุมเฮาไปหาเขียดไปลองควายเบิ่ง บ่เห็นได้จักหน่วยเด้
บ่ได้ขึ้นมาใหญ่แท้ค่ะ
บ่แล้วเอามาแล้วโอ้ยตะปุตะเปะอยู่
ก่อนก็ใหญ่มันออกมาจากสลามนะครับบริกล้วย
โอ้ยลาบ
อืม
โอ้มีสลามเนี่ยนะสลามเนี่ย
ใส่น้ำซุปลงไปละเด้อพี่น้อง น้ำต้มปลา นำไปลวก สีสัน หม้อเราอาจสิดำให้เด้อ <laughs> ดำแต่ทางนอกทางในขาวอยู่ เด้ สีสัน ลวกน้ำอุ่น น้ำร้อนไปก็ เท่าเฮาบ่เคี้ยวได้พี่น้องต้องน้ำอุ่นๆนี่ จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปที่ตำไว้
สูตรของเขาเองกับน้องลาบเทา ลาบ
แต่ละบ้านลาบบ่คือกันเด้ บางคนก็ลาบ ใส่หลายกว่านี้เครื่อง แต่บางคนก็ ใส่น้อยกว่านี้ <laughs> บางครอบครัวเนาะ โอ้ยคักเลย เคี้ยวหั่นนะพี่น้องเอ้ย มันข้นโพดบ่จักเอาน้ำลงอีกแหน่กว่าเพื่อสิใส่อันนี้แห้ง บ่มีน้ำสดเลย สุดสุดก่อนนั่น เติมน้ำลงไป จากนั้นก็ใส่แป้งนัวลงไป
เอาไปละละ
น้ำปลา ถ้าเบิ่งวิธีลาบเทาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้องอยากเฮ็ดตาม
เอาเบิด
ขัวเฮาเรือบ่หลายเป็นหยัง ใส่ไปเลยมือใหม่จั่งสิขัว เทาคั่ว พอ ขาดบ่ได้ได้พริกป่น แต่ว่าเรามีลูกโดดนำอยู่ ใส่ลูกโดดนำ ใส่พริกป่นลงไป พริกอันนี้เผ็ดได้
ตัวนี้ทรงสิเผ็ด
ลืมใส่ปลาแดก อ่ะ มีหัวหอยนำ หัวหอยกับบ่หลาย
น้องห้อยก็ได้หน่อยเนาะมันบ่หลาย
อ่ะใส่ลงไปแล้วพี่น้อง ให้น้องหน่อยเราก็เอาไปปล่อย ถ้าได้กระซ้ำไปสิงมกินนั่น เมื่อกี้นี่ก็เอาไปปล่อยอีกเนาะ อืมไปเลย
ไปกินแต่มันมันพูดย่ำกล้วยมันหน่วย
ได้สิบกว่าหน่วยนะ
ย่ำกล้วยนั่นกล้วยแก่
มันไปงมน้ำเลิกจนมันน้ำบกแล้วนี่
อืม
มาสบาย
เอาปล่อยไปเลย น้องหน่อย แต่ปล่อยลงน้องใหญ่นะบ่
ลีดแล้วก็โตกับไปลีด
โอ้ยเหงื่อพอพอ
เก็บไปแน่
อืมเอาลงเลย ปาดเถอะพี่น้องเลยบักถั่วบัก เขือแข้งเอ้า ผสมผสาน
มั่วมันมาไก่มันเป็นสูตรไหมมันเห็นหยาเนาะ
จะแสบปวดตัวนี่
มาไอ้ มันมาไก่เนาะเดี๋ยวพับเพิ่มมันอยู่
เรียบร้อยวิธีลาบเทา จากนั้นก็พร้อมซดพร้อมเสิร์ฟพี่น้องเลยหยุดด้วย พร้อมกินแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ ล่าอะไรพี่น้องไว้พอกันไหมคลิปหนาเนาะเบิ่งวิธีลาบเทาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไปต่อกันคลิปกินพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ
หลายๆ